สวัสดีครับก็มาพบกับช่องสงครามเลือดพันปีในวันนี้ครับก็จะมีเรื่องราวของบลีชเทพมรณะที่จะนำมาฝากกันในวันนี้ครับก็คือเรื่องของ Sternritter ครับซึ่งก็คือกลุ่มกองกำลังหลักของพวกควินซี่ที่จัดตั้งโดยราชาควินซี่โยบัสเพื่อนำทัพมาสู่สงครามกับพวกยมทูตครับ และประวัติความเป็นมาของพวก Sternritter นั้นจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างยังไงก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วมารับฟังกันได้เลยครับเรื่องราวของการก่อตั้งของ Sternritter นั้นได้ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อราว 1,000 ปีก่อนครับโดยราชาควินซี่ยูบัสเพื่อรวบรวมควินซี่ที่มีความเก่งกล้าสามารถเป็นกองกำลังหลักเพื่อที่จะบุกโซนทรอยตี้ครับกระบวนการนั้นก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับเพราะว่าทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ยูบัสนั้นเป็นคนเลือกเองซึ่งก็อาจจะมีการคัดเลือกตามความสามารถนั่นแหละครับอย่างเจ้าบัตบีครับที่มันนั้นได้ฝึกฝนตนและก็ได้เข้าร่วมสังกัดของ Sternritter ในที่สุดแต่แน่นอนครับว่าบุคคลเหล่านั้นยูบัสได้ผ่านการเห็นชอบแล้วเพราะกองกำลังสังกัด Sternritter นั้นคือผู้ที่ได้รับพลังพิเศษจากยูบัสมอบให้โดยตรงก็คือการดื่มเลือดของยูบัสเข้าไป ยูบัสก็จะสามารถสลักอักษรนะครับเป็นสริตอักษร A ถึง Z ให้กับบุคคลคนนั้นไปซึ่งก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไปแต่ละคนนะครับยังไงก็ค่อยมาลงรายละเอียดกันอีกทีนะครับแต่แน่นอนครับว่าในกองกำลังของ Sternritter นั้นมีพวกที่แข็งแกร่งอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วและไม่จำเป็นต้องรับพลังพิเศษอะไรจากยูบัสซึ่งเข้าใจง่ายๆครับว่าพวกนี้ไม่ได้ดื่มเลือดของยูบัสเข้าไปนั่นเองครับด้วยความเก่งส่วนตัวที่พวกเขานั้นมีอยู่แล้วเลยไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มพลังอีกเดี๋ยวมันจะก๊อตเกินไป ยูบัสนั้นจึงมอบอักษรในตำแหน่งของ Sternritter ให้เพื่อเป็นการยอมรับพวกเขาเท่านั้น ซึ่งก็คือเปอร์นิดาที่ว่ากันว่าเป็นมือซ้ายของราชันวิญญาณ และเจอราร์ดวาคิลี่ที่ว่ากันว่าเป็นหัวใจขององค์ราชันวิญญาณเปอร์นิดากับเจอราร์ดนั้นก็น่าจะมีชิ้นส่วนขององค์ราชันวิญญาณครับซึ่งก็เก่งตามท้องเรื่องนั่นแหละครับ การก่อตั้งของ Sternritter นั้นก็ก่อตั้งขึ้นเมื่อราว 1,000 ปีก่อนครับในการก่อสงครามกับโซโรตี้ครับซึ่งยูบัตนั้นก็ได้ก่อตั้งขึ้นและก็นำมาสู่สงครามกับพวกยมทูตนั่นเองครับแต่แน่นอนครับว่าในศึกครั้งนั้นนะครับก็มีพวก Sternritter นั้นตายไปอย่างมากแน่นอนครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าในกองทัพของ Sternritter ในปัจจุบันนั้นก็จะมีเด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่สลับเข้ากันมานะครับดูแล้วก็เป็นพวกวัยอ่อนๆกันทั้งนั้นครับพวกที่มีอายุเยอะนั้นแทบจะมีไม่กี่คนครับแต่ก็เป็นที่ยืนยันได้หนึ่งคนนะครับว่าลิเล่บาโรนั้นคือผู้ที่ได้รับพลังอักษรคนแรก และเขาคือเบอร์หนึ่งของ Sternritter ครับ ทุกคนนั้นก็ต่างยอมรับในตัวเขาในด้านของความเก่งนั้นก็คงอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าคนนั้นจะเก่งที่สุดหรือเปล่าแต่การยอมรับนั้นก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งเช่นกันพอผมบอกว่าลินเล่บาโรนั้นคือเบอร์หนึ่งครับบางคนก็อาจจะพูดว่าแล้วโยบัสกับอัตวานล่ะมันก็เป็น sternritter เหมือนกันครับ โยบัสนั้นก็คือบอสครับส่วนอัตวานนั้นก็เป็นรองบอสนะครับเป็นร่างอวตารอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องเอาพวกมันมานับรวมหรอกครับ เรื่องต่อไปครับมาดูเครื่องแบบของพวก sternritter กันบ้างครับสมาชิกของ sternritter ทุกคนนั้นสวมชุดคลุมยาวถึงข้อเท้าและมีตราสัญลักษณ์ของวาเดนไดนั้นประดับอยู่ที่ด้านหลังและส่วนใหญ่จะมี hood ติดอยู่ที่ปกคอเสื้อด้วย ภายในเสื้อคลุมนั้นครับจะเป็นชุดเครื่องแบบมาตรฐานของวาเดนไรครับ ซึ่งก็เป็นแบบเสื้อโค้ทสลักด้วยกระดุม2แถวเป็นชุดสีขาวเข็มขัดสีดำกางเกงยาวสีขาวและก็รองเท้าบูท ซึ่งแน่นอนครับว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นสไตล์ต่างๆบ้างตามที่เรานั้นได้เห็นกันนอกจากนี้ครับยังมีเสื้อคลุมของพวกควินซี่ผู้คุ้มกันครับที่มีตราสัญลักษณ์ของวาเดนไรสีแดงนั้นอยู่ที่ด้านข้างด้านซ้ายด้วยครับ ประเด็นต่อไปครับสมาชิกของ sternritter ครับหากเรานับตัวอักษร A ถึง Z เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 26 ตัวครับแต่จะมีอักษร A กับอักษร Y ครับที่มี 2 คนพูดโดยรวมนะครับว่าหากเรานับโยบัสเข้ามารวมด้วยจะมีตัวละคร sternritter ทั้งหมดนั้น 28 ตัวครับ นอกจากนี้ครับยังมีอักษร J ครับซึ่งเป็นสลิดอักษรที่โยบัสนั้นมอบให้แต่ไปสังกัดหน่วยล่าแห่งอูเอกุมโดก็คือคินโอพิอักษร J ครับ ซึ่งผมคิดว่าเขานั้นก็น่าจะเป็น sternritter นั่นแหละครับแต่พอเปิดสงครามมานะครับก็อาจจะได้รับคำสั่งพิเศษนะครับให้ไปดูแลที่อูเอกุมโดครับก็คงประมาณนั้นนั่นเองสมาชิกของ sternritter คนที่หนึ่งนั้นก็คืออักษร A ครับมีพลังก็คือ The Almighty ผู้มีพลังดั่งพระเจ้าโยบัสราชาแห่งควินซี่มีพลังในการมองเห็นอนาคตได้ครับ สมาชิกคนที่2ครับอักษร A The Antithesis พลังแห่งการสับเปลี่ยนสามารถสะท้อนพลังอาการบาดเจ็บให้กับฝ่ายตรงข้ามได้อิจิดะอุริว สมาชิกคนที่3ครับอักษร B The Balance พลังในการรักษาสมดุลสมดุลแห่งชีวิตจะถูกตัดสินต่อหน้าของเขาว่าสมควรที่จะมีชีวิตอยู่อีกหรือเปล่ายูแครมอัสวาน สมาชิกคนที่4ครับอักษร C The Compulsory พลังในการควบคุมและฝืนบังคับหยิบจับเป็นอันแตกสลายมือซ้ายแห่งราชันวิญญาณเพอร์นิดาปัญจัด สมาชิกคนที่5ครับอักษร D The Death Dealing พลังในการควบคุมปริมาณแห่งความตายจะบาดเจ็บหรือใกล้ตายแค่ไหนเขาก็สามารถลุกขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งเขาคือแอดคินักเลวา สมาชิกคนที่6ครับอักษร E The Explose พลังในการระเบิดผู้เปลี่ยนประจุอนุวิญญาณกลายเป็นระเบิดที่รุนแรงแบมเบต้าบัตเตอร์ไบ สมาชิกคนที่7ครับอักษร F The Fear พลังในการควบคุมความกลัวรากฐานของชีวิตที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจมันจะกลืนกินตัวตนของผู้นั้นให้เหี่ยวเฉาเยียดน็อต สมาชิกคนที่ 8 อักษร G The Glutton พลังแห่งความตะกละตะกลาม บดขยี้ด้วยขากรรไกรขนาดยักษ์ กินทุกอย่างที่ขวางหน้าลิตโต้แลมเพิร์ด สมาชิกคนที่ 9 อักษร S The Haze พลังแห่งเปลวเพลิง นามของผู้ใช้เพลิงที่แข็งแกร่งที่สุด บัตบี สมาชิกคนที่ 10 อักษร I The Iron พลังของกายเหล็ก เขาคนนี้คือตัวแทนของวูล์ฟเวอรีนที่มีแร่ของอะดาเมนเทียมเข้าไป ไม่มีสิ่งใดที่ฆ่าเขาได้นอกจากสนิม จางดู สมาชิกคนที่ 11 อักษร J The Jail พลังในการสร้างคุกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ ยากแก่ใครที่จะทำลายได้ นอกเสียจาก skill ของพระเอกเขาคนนั้นก็คือคินโอพิ สมาชิกคนที่ 12 อักษร K The Knowledge พลังแห่งความรอบรู้ที่ดูทั้งเรื่องนั้นแทบไม่เห็นอะไรมากมาย แต่ก็มีการคิดวิเคราะห์ตรรกะอะไรเล็กน้อย ชื่อของเขาคือ BG9 สมาชิกคนที่ 13 อักษร L The Love พลังแห่งความรักที่จะควบคุมสะกดบุคคลนั้น ให้พร้อมยอมตายตามทุกอย่างเพื่อความรัก ชื่อของเขาคนนั้นก็คือเปเป้ วาคาบาร่า สมาชิกคนที่ 14 อักษร M The Miracle พลังแห่งปาฏิหาริย์ทั้งจักรวาลคือสิ่งใดที่ใครนั้นฝันหาและรอคอยหวังให้เกิดปาฏิหาริย์สักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่พี่แกนั้นคือเจอราร์ดวาคิลี่ที่ปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นกับเขาตลอดเวลา สมาชิกคนที่ 15 อักษร N เป็นสมาชิกคนเดียวครับที่ได้เปิดเผยพลังของความสามารถ แต่มีจุดเด่นด้านความเร็วและ skill ปืนคู่นะครับ ชื่อของเขานั้นก็คือโรเบิร์ตแอคกิลตรอน สมาชิกคนที่ 16 ครับ อักษร O The Overkill หรือการฆ่าแบบโอเวอร์มากๆ นักฆ่าอะไรประมาณนั้น พลังน่ากลัวอย่างเวอร์ แต่ดันมาเจอปู่ยามะที่หัวร้อน เลยนอนจมกองไฟไป ติดก้อนเบอร์ซี่ สมาชิกคนที่ 17 ครับ อักษร P The Power ผู้มีพละกำลังอันมหาศาลเป็นพลังแรงควายที่เคลื่อนย้ายวัตถุใหญ่ยักษ์ได้ราวกับปุยนุ่น เธอโกรธขึ้นมาแขนขาโคตรใหญ่ แต่นั่นไซเธอนั้นเป็นผู้หญิงมิดิน่าเมกแอลลอน สมาชิกคนที่ 8 อักษร Q The Question ซึ่งก็คือเครื่องหมายคำถาม หรือเครื่องหมายแห่งความสงสัย พลังของเขานั้นไม่แน่ชัดว่าคืออะไร เพราะเขานั้นไซตายไปซะก่อน เบเรนิเซ่ กราบิเอลลี่ สมาชิกคนที่ 19 อักษร R The Roar พลังแห่งเสียงคำราม ที่อย่าถามถึงกลิ่นปาก บทขยี้เหลือแต่ซากเพราะปากนั้นเหม็น เจโรมี่ กุสบัต สมาชิกคนที่ 20 อักษร S The Superstar ดาราผู้ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนเสียงเชียร์เป็นพลังสุดขึงขังเมื่อเสียงดังกึกก้องกังวานมาร์เดอะมาร์กุลิน สมาชิกคนที่ 21 อักษร T The Thunderbolt พลังแห่งสายฟ้าอสุนิบาตที่ฟาดลงกลางหัวใจ เพราะหน้าอกของเธอนั้นไซมันจั่งใหญ่จริงๆ แคนดิสแคปนิส สมาชิกคนที่ 22 อักษร U The Underbelly ผู้มีพลังตาทิพย์ที่มองเห็นจุดอ่อน ก่อนที่จะโจมตีให้เป็นอัมพาตนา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 ยาคูบ สมาชิกคนที่ 23 ครับ อักษร V The Visionary พลังแห่งจินตนาการ เหนือสิ่งอื่นใดในโลกนี้ที่จะดีกว่าการนั่งคิดเอาแล้วเกิดขึ้นจริงยิ่งกว่าเทพนิยายที่ขายฝัน คือจินตนาการที่เกิดขึ้นจริงแกรมมี่โทเมอัก สมาชิกคนที่ 24 อักษร W The Wind พลังในการบังคับให้กดเขียวเบี้ยวงอได้ดั่งใจนึก โดนแตงจึกเบี้ยวไปก็ไม่โดน เนียซอนเวซอน สมาชิกคนที่ 25 อักษร X พลังที่จะเจาะทะลุทะลวงทุกสรรพสิ่ง หากเป็นเป้านิ่งก็ยิงให้กระจุย ลิลเล่บาโร สมาชิกคนที่ 26 อักษร Y The Yourself คนพี่ ความสามารถในการลอกเลียนพลังและวิชาได้ หน้าตาคล้ายๆยำจ๋า ลอกเลียนพลังของยูบัตมาตบเกมจิอย่างโหด สมาชิกคนที่ 27 อักษร Y The Yourself คนน้อง รอย ลอย มีความสามารถในการลอกเลียนความทรงจำและความคิดได้ แต่เสียดายมันไร้ประโยชน์ สมาชิกคนที่ 28 คนสุดท้าย อักษร Z The Zombie พลังในการเปลี่ยนให้บุคคลต่างๆนั้นเป็นซอมบี้ที่อยู่ในการควบคุมและรุมโจมตี จีเซล เวเซล และทั้งหมดนี้ก็คือสมาชิกของ Sternritter ทั้ง 28 คนครับ เป็นเพียงความสามารถพื้นฐานเท่านั้นครับที่ผมนั้นนำมาพูดในคลิปนี้ และเรื่องราวของ Sternritter ในวันนี้ครับที่ผมนั้นนำมาฝากกันก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาแล้วครับ ขอบคุณครับ